ตอนที่สิบสอง เรื่องที่อนงนางก่อเอาไว้เริ่มบานปลายโชคร้ายที่มีนักข่าวมาได้ยินคำพูดของเธอในงานเกิดอวอร์ดซึ่งไม่กี่วันถัดมานิตยสารซุบซิบดาราชื่อดังฉบับหนึ่งตีพิมพ์ภาพเธอขณะกำลังใช้โทรศัพท์มือถือประกอบด้วยกล่องสำหรับเขียนข้อความด้านบนว่าหนูท้อง ครอบครัวของอนงนางเห็นข่าวแล้วตกใจบิดามารดาสั่งให้จอมพลจัดการเรื่องนี้ซึ่งเขากับดาริกาก็เรียกหญิงสาวให้มาพบโดยด่วนที่บ้านของดาริกานงรู้แล้วว่าจอมเจอเมียเก่าเธอพูด แล้วยังไงเขาย้อนถามเสียงดุต้องการรู้เรื่องทั้งหมด นงรักจอมคุณก็รู้แล้วนงก็บอกกับดาเองว่านงเป็นเมียจอม อะไรนะเป็นเมียไปแล้วร่างสูงของจอมพลลุกขึ้นมาเป็นยืน ค่ะนงบอกอย่างนั้นดาริกาไม่กระดากปากที่จะโกหกเพราะอยากให้อนงนางลงเอยกับจอมเกตจริงๆแล้วท้องจริงๆหรือเปล่าจอมพลชักโกรธโหนกแก้มเขาตึงกรามขบเข้าหากันแน่น ดาไม่รู้เธอส่ายหน้านางน้องไม่รักดีเขาเข็นเขี้ยวเสียงดุแล้วมันรู้เรื่องนี้หรือยังรู้ว่านงท้องไหม ไม่รู้ค่ะดาริกาส่ายหน้าอีก เรียกมันมาพบผมเดี๋ยวนี้จอมพลสั่งเขามีท่าทางกระฟัดกระเฟียดราวกับต้องการชกอะไรบางอย่าง เออคุณจอมคะเธอเรียกคู่สนทนาเสียงไม่สบายใจเพราะมีอะไรบางอย่างจะบอกซึ่งไม่มีเวลาไปเตรียมกับอนงนางเลย ดากับนงเคยคุยเรื่องนี้กับจอมแล้วค่ะ คุยกันตอนไหนเมื่อไหร่หัวคิ้วจอมพลขมวด อาทิตย์ที่แล้ว แล้วมันว่ายังไงบ้างมันไม่รับผิดชอบหรอ ค่ะดาใช้เรื่องโครงการขึ้นมาขู่ด้วยนะคะดาอยากให้ทั้งคู่แต่งงานกันดาอยากเห็นนงสมหวังแต่ตอนนั้นดาไม่รู้ว่านงท้อง นางน้องไม่รักดีจอมพลสบถเสียงต่ำลอดไรฟันจากนั้นก็ถามด้วยความอยากรู้ว่าจอมเกตให้คำตอบยังไงแล้วมันว่ายังไง ไม่ยอมเลิกกับเมียเก่าไม่ยอมแต่งงานกับนง ไม่ได้มันต้องรับผิดชอบลูกในท้องของนงร่างเขาสั่นไปด้วยความโกรธไม่ยอมให้ชื่อเสียงของตระกูลเสียหายน้องสาวเสียหน้า ดาโทรหาจอมเลยนะคะ โทรเลย ค่ะ อนงนางมาถึงบ้านของดาริกาก่อนจอมเกตหญิงสาวมีสีหน้าไม่ดีเพราะเจออารมณ์เกรี้ยวกราดของพี่ชายเธอรู้เรื่องทั้งหมดจากผู้คนที่โทรมาถามอย่างวุ่นวาย พี่ อนงนางเสียงสั่นใจหล่นตุบไปอยู่ที่ตะตุ่มเพราะสีหน้าที่ดุดันของจอมพล นั่งลงเขาสั่งชี้นิ้วไปที่โซฟา พี่ดาอนงนางมองหาคนช่วย ดาริกามองตาตอบแล้วพยักพเยิดหน้าให้เธอนั่งลงก่อนจะมีการพูดคุยกันอย่างเคร่งเครียด ท้องจริงๆหรือเปล่าจอมพลพูดเสียงดุ เอออนงนางตัวสั่นมือกำกระเป๋าถือใบสวยแน่น ตอบมาเขากระชากเสียงถามตาวาวโรด้วยความโกรธที่อีกฝ่ายทำตัวแบบนี้ทำให้วงตระกูลเสียชื่อเสียงบิดามารดาเดือดเนื้อร้อนใจ นงไม่ได้ท้องเธอตอบแล้วหลบตามองพื้นหยาดน้ำตาเอ่อขึ้นและปล่อยโฮออกมาเสียงดังอย่างอัดอั้นที่ถูกดุ นง <laughs> <laughs> นงพูดไปเพราะตอนนั้นกำลังโกรธ <laughs> ไม่คิดว่าจะมีนักข่าวได้ยิน จอมพลถอนหายใจความโกรธลดลงไปกว่าครึ่งอย่างน้อยล่ะอนงนางก็ไม่ได้ท้องจริงๆแล้วที่บอกว่าเป็นเมียจอมเป็นจริงๆหรือเปล่าเขาหมายถึงจอมเกต เออ เออ อนงนางเบนสายตาไปมองดาริกาทั้งน้ำตาซึ่งอีกฝ่ายก็ขยับมาหาและพูดขณะใช้มือลูบหลัง บอกไปสิ ดาริกาส่งสัญญาณให้เธอโกหกเธอถามกลับทางสายตาว่าจะดีหรือเพราะการโกหกจอมพลเป็นสิ่งที่อันตราย บอกเหมือนที่นงเคยบอกพี่ตอนนั้นไม่ได้โกหกพี่ใช่ไหมถ้านงเป็นเมียจอมจริงๆพี่กับคุณจอมจะช่วยให้นงได้แต่งงานใช่ไหมคะคุณจอม อนงนางนิ่งไปชั่วครู่จู่ๆร่างระหงก็ลุกขึ้นมาเป็นยืนและพูดกับพี่ชายเสียงแข็งแววตาเปลี่ยนไปอย่างมีความหวังว่าจอมเกตจะแต่งงานด้วย นงเป็นเมียพี่จอมเรามีอะไรกันแล้ว แล้วที่พูดเมื่อกี้ว่าโกรธโกรธใครจอมพลถามกลับเขาไม่ใช่คนโง่ เมียเก่าพี่จอมทั้งสองไม่ยอมเลิกกัน คุณจอมคะดาริกาปรีเข้าไปเกาะแขนของจอมพลอย่าลืมนะคะทั้งคู่เลิกกันมาหลายปีแล้วก็เหมือนกับว่าเมียเก่ามาแย่งจอมไปจากนง ใช่ค่ะ อนงนางเสริมเสียงสั่นอย่างดูน่าสงสาร คุณจอมต้องช่วยนงนะคะบีบให้รับผิดชอบดาริกาเอ่ยแนะแล้วก็ยิ้มให้อนงนางก่อนมีเสียงกริ่งดังขึ้นลั่นบ้านแล้วทุกสายตาก็หันไปที่ประตู มาแล้วดาริกาเอ่ย ใครมาคะอนงนางหน้าตาตื่น จอมเกตจอมพลตอบ พี่จอมแล้วเหรอ ใช่ อนงนางหน้าเสียใจเต้นเร็วด้วยความกลัวเธอไม่อยากเผชิญหน้ากับจอมเกตเพราะไม่อยากเห็นเขาโกรธและมองเธอด้วยแววตาชิงชังพี่พี่เรียกมาเหรอเธอถามจอมพลขณะที่ดาริกาไปเปิดประตูต้อนรับ ใช่เรื่องอย่างนี้ก็ต้องเรียกมาคุย เออ นนงนงคิดว่าเธอเกิดอาการติดอ่างขึ้นมากระทันหัน เป็นอะไรจอมพลจับพิรุธได้ ไม่มีอะไรค่ะเธอปฏิเสธ นั่งลงเขาสั่งแต่อีกฝ่ายไม่ยอมนั่งพอดาริกาเดินกลับเข้ามาตามองเห็นจอมเกตกับอภิตาเท่านั้นหน้าของคนมองก็ยิ่งซีดเซียวแล้วจากนั้นก็หันไปมองดาริกายังขอความช่วยเหลือซึ่งอีกฝ่ายก็เดินมาอยู่ข้างๆ ดาริกาเองคิดไม่ถึงเหมือนกันว่าจอมเกตจะพาเมียมาด้วยเห็นทีแรกก็ตกใจไม่น้อยแต่ไม่พูดอะไรนอกจากพาเข้ามาในบ้าน ผมอยากคุยกับคุณและนงพอดีจอมเกตเปิดฉากเสียงเข้มมือยังจับมือภรรยาไม่ยอมปล่อยเพราะเธอมาด้วยความลังเลกลัวไม่แน่ใจถ้าเขาไม่จับมือเธอเอาไว้เธอคงวิ่งหนีเพราะที่นี่มีบรรยากาศน่าอึดอัด เมียผมหนูเล็กจอมเกตแนะนำคนข้างกายก่อน ผมเองก็อยากคุยเรื่องนงให้เคลียร์เหมือนกันจอมพลโต้เสียงดุประกายตาฉายแววดุดัน นงขอตัวก่อนนะคะนงมีธุระอนงนางคิดหนี จะไปไหนมือใหญ่จับแขนน้องสาวแล้วดึงกลับมา นงมีธุระอนงนางบิดแขนพลางทำหน้าตาจะร้องไห้ นั่งลง นงมีธุระจริงๆร่างระหงดีดตัวขึ้นมาเป็นยืนหลังจากถูกกดให้นั่งลงบนโซฟา นั่งลงจอมพลแยกเขี้ยวใส่น้องสาวที่เผยความจริงออกมาทีละนิดว่ากำลังพูดโกหก เรามาคุยกันนงบอกว่าเป็นเมียคุณจอมพลเอ่ยหลังจากปรามอนงนางให้นั่งอยู่นิ่งๆได้แล้ว นงไม่ได้เป็นเมียผมผมไม่เคยมีอะไรกับน้องสาวของคุณจอมเกตเอ่ยเสียงเรียบสีหน้าและแววตาจริงจังเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริง จริงไหมนงจอมพลถามน้องสาวเมื่อกี้บอกกับพี่เองว่าเป็นเมียมันตอบมาสิจริงหรือเปล่า นงอนงนางกระอึกกระอักสายตามองอยู่ที่พื้น ตอบเมื่อกี้พูดกับพี่ว่ายังไง เออ ตอบ โอ๊ย ตอบ โอ๊ยอนงนางนิ้วหน้าต้นแขนเรียวถูกพี่ชายบีบอย่างแรงแม้แต่ดาริกาก็ไม่เข้ามาช่วยเพราะการมาด้วยของอภิตาเป็นตัวแปรทำให้เหตุการณ์เปลี่ยน ตอบมาเป็นเมียมันหรือเปล่า <laughs> ใช่นงเป็นเมียพี่จอมอนงนางแผดเสียงขึ้นมาอย่างเหลืออดกล้ำกลืนที่จะโกหกเรื่องนี้ต่อไป อภิตาฟังแล้วหน้าซีดขอบตาแดงก่ำเธอกำลังจะร้องไห้ส่วนจอมเกตไม่มีทางยอมให้อีกฝ่ายใช้คำโกหกมาทำลายครอบครัวเขาเขาถามไปอีกขณะจ้องตาอนงนางเขม็ง ที่บอกว่าท้องจริงหรือเปล่า เอออนงนางกระอึกกระอักตามองคนนั้นทีคนนี้ทีและเธอก็มองไปที่อภิตาซึ่งกำลังมีสีหน้าซีดเซียวไม่แพ้กัน นงไม่ได้ท้องเธอโกหกเรื่องนี้ไม่ได้ต่อไปภายภาคหน้าท้องจะยื่นออกมา โกหกทำไมจอมเกตเค้นเอาความจริงสายตาไม่ละไปจากเป้าหมายซึ่งสะกิดใจจอมพลแล้วว่าน้องสาวพูดโกหกทุกคำ ก็นงหึงนงรักพี่จอม พอถึงทางตันอย่างไม่มีทางหนีอนงนางก็ลุกขึ้นมาแผดเสียงสู้เธอเริ่มบีบน้ำตาและปล่อยเสียงสะอึกสะอื้นออกมา <laughs> นงไม่ได้ท้องแต่นงอยากท้องกับพี่จอมนะคะ หัวใจคนฟังอย่างอภิตาแตกสลายพื้นที่เธอยืนอยู่ราวกับกำลังแยกออกร่างมีอาการโงนเงนและน้ำตาไหลออกมาเปียกแก้ม จอมเกตไม่มีทางให้เรื่องออกมาแบบนี้เขาจะพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาบริสุทธิ์เขาไม่ยอมตกลงไปในหลุมที่อนงนางขุดลอกเขาแน่ เราเคยมีอะไรกันตอนไหนที่ไหนกระแสเสียงของจอมเกตเข้มขึ้น นี่คุณจอมพลหันมาเบรก ผมกับน้องสาวของคุณไม่เคยมีความสัมพันธ์ทางร่างกายกันจริงๆพวกคุณกำลังบังคับให้ผมแต่งงานด้วยทั้งที่ผมก็แต่งงานแล้วพวกคุณใช้เรื่องโครงการมาขู่ผมแต่ผมไม่แคร์ผมเลือกเมียผม หมายความว่าอย่างไงจอมพลขมวดคิ้ว ผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้มีอะไรกับน้องสาวคุณไม่เคยแตะแม้แต่ปลายก้อยคุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตามใจผมจะไม่หย่ากับเมียผมเด็ดขาดเพราะผมรักเธอไม่ได้รักน้องสาวคุณ อนงนางเหมือนถูกตบใบหน้าฉาดใหญ่เธอช็อกแล้วก็ร้องไห้ออกมาอีกเสียงดังพลางพูดรำพันตัดพ้อต่อว่าเขา <laughs> ทำไมพี่จอมทำกับนงแบบนี้ นงไม่ดีตรงไหนทั้งเด็กแล้วก็สวยกว่า บ้านก็ร่ำรวยด้วย นงรักพี่จอมนะคะ อภิตาเงยหน้ามองสามีเขามองเธอตอบและยกหลังมือขึ้นจูบ พี่จอม กระแสเสียงของอภิตาสั่นพร่าภาพตรงหน้าพร่าเลือนเพราะม่านน้ำตาเข้ามาขวางจอมเกตกอดเธอแต่ตาเขามองไปที่จอมพลจากนั้นก็มองดาริกาซึ่งอีกฝ่ายก็กำลังมองเขาอยู่เงียบๆดาก็รู้ว่านงโกหกรู้ตั้งแต่แรกเขาเอ่ย หมายความว่ายังไงจอมพลหันกลับไปถามแฟนสาว ดาไม่รู้เรื่องดาริกาปัดความผิดที่ให้ไทยอนงนางมากเกินไปดาแค่เชื่อในสิ่งที่นงพูดเท่านั้น เอ๊ะพี่ดา พี่ดาพูดอย่างนี้ได้ยังไงอนงนางไม่พอใจ พี่พูดความจริงนงบอกว่าเป็นเมียจอมพี่ก็เชื่อ ไม่นงไม่ได้เป็นเมียพี่จอม ทุกสายตามองอนงนางความเงียบเกิดขึ้นชั่วพลันจากนั้นหญิงสาวที่อายุน้อยสุดก็ปล่อยโฮออกมาอย่างกลบเกลื่อนความผิด <laughs> นงไม่ได้ตั้งใจอ่ะ <laughs> งามหน้านักจอมพลโมโหจึงง้างมือจะตบใบหน้า อย่าค่ะดาริกาห้ามเอาไว้เพราะเธอเองก็ผิดที่ส่งเสริมอนงนางถึงขนาดนี้ ทำตัวแย่ที่สุดจอมพลกระฟัดกระเฟียด อย่าลงไม้ลงมือเลยค่ะดาริกาขอร้อง ถ้าพ่อแม่รู้เขาชี้หน้าน้องสาว ทำไมก็น้องรักพี่จอมอนงนางกระทืบเท้าราวกับเป็นเด็กสองแก้มอาบน้ำตาตาแดงๆจ้องพี่ชายตอบอย่างไม่ยอมแพ้ หยุดเลยเขาแต่งงานแล้วจอมพลชี้หน้า ก่อนหน้านี้เลิกกันแล้วนี่พี่จอมเป็นโสดเมียทิ้งพี่จอมหย่ากับมันสิ พี่ไม่หย่าจอมเกตพูดแทรกขณะจับมืออภิตาแน่นให้ตายยังไงก็ไม่หย่าและเรื่องโครงการคุณจะเอายังไงสำหรับผมไม่มีปัญหาถ้าเราจะไม่ได้ร่วมงานกันอีก คุณขู่ผมเหรอจอมพลพานกลับ ผมไม่ได้ขู่ผมต่างหากที่เป็นฝ่ายถูกขู่ผมให้คุณตัดสินใจก็แล้วกันว่าคุณอยากจะร่วมงานกับผมไหมก็เท่านั้น ดูเหมือนว่าเรื่องจะจบแล้วเพราะอีกฝ่ายเงียบไปอย่างเถียงไม่ออกแล้วจอมเกตก็พูดขึ้นขณะดึงร่างของอภิตาให้เดินตาม ไปกันเถอะ พอเธอกับเขาเข้าไปนั่งอยู่ในรถภูเขาลูกใหญ่ถูกยกออกไปจากอกอภิตามองสามีแล้วเรียกทั้งน้ำตาแห่งความดีใจ พี่จอม เขาหันมามองเธอก่อนสตาร์ทเครื่องยนต์ <laughs> อยากกินกับข้าวอะไรคะหนูเล็กจะทำให้กิน จอมเกตใช้นิ้วโป้งเกลี่ยน้ำตาข้างแก้มแล้วพูดตอบสีหน้าอ่อนโยน แกงส้มเป็นไง ได้ค่ะ เชื่อใจพี่เข้าใจไหมเขาถามแกบังคับ ค่ะ เรากลับบ้านกันเถอะ ค่ะแต่แวะตลาดก่อนนะคะวันนี้หนูเล็กอยากทำกับข้าวพี่จอมกิน ดีภรรยาคนเก่าที่เอาใจเขากลับมาแล้วจอมเกตเองก็รู้สึกโล่งอกที่เรื่องทุกอย่างจบลงเสียทีแต่ยังมีปัญหาเรื่องงานคอยอยู่ฝ่ายโน้นจะเอายังไงเกี่ยวกับการก่อสร้างโครงการบ้านจัดสรรใหม่ สองวันถัดมาเรโผล่หน้ามาที่ร้านทีไรเสียงพูดคุยดังกระหึ่มทุกที นี่นี่เห็นข่าวแล้วหรือยังนางนงออกมาแก้ข่าวแล้วนะเป็นไงบอกแล้วว่าไม่ได้ท้องโกหกหน้าด้านๆเลยนางนี่ เธอกับนกน้อยมองข่าวที่อยู่บนหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเรอนงนางถือใบรับรองแพทย์โชว์ว่าไม่ได้ตั้งครรภ์ให้นักข่าวดู บาปกรรมนกน้อยพลอยไม่ชอบหน้าอนงนางที่มาทำให้ครอบครัวของอภิตาแตกแยกผิดลูกผิดเมียคนอื่นบาปกรรม กรรมเลยตามทันไงไอ้พวกชอบโกหกเรเสริมเสียงสะบัดเออนี่ฉันเอาใบสมัครประกวดดีไซเนอร์หน้าใหม่ระดับเอเชียมาให้ ประกวดเธอรับเอกสารมาจากอีกฝ่ายอย่างงงๆ ใช่แล้ว ฉันวางแผนเอาไว้แล้วนะต่อไปนี้เราจะสร้างแบรนด์เสื้อผ้าของเราเองแล้วขายทั่วประเทศขายทั่วโลก <laughs> เรหัวเราะขณะวาดมือเป็นวงกว้าง สิงคโปร์เธอเอ่ยเมื่ออ่านเอกสาร ใช่ประกวดที่สิงคโปร์กรอกใบสมัครเลยลงประกวดเดี๋ยวนี้เรสั่งพลางชี้นิ้วไปที่ใบสมัครอุตส่าห์หามาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ย จะดีหรอเธอหน้าแย่เพราะไม่มีความมั่นใจว่าจะชนะ ดีสิฉันเชื่อว่าเธอคว้ารางวัลใดรางวัลหนึ่งได้แน่เรยุส่งหน้าตาจริงจัง อย่าดีกว่าเธอส่ายหน้า อะไรกันมีแต่คนอยากก้าวหน้าอยากได้รางวัลมีเงินรางวัลด้วยนะฉันอยากให้เธอพิสูจน์ตัวเองว่ามีฝีมือมากแค่ไหนเรชักชวน ประกวดเถอะค่ะคุณเล็กนกน้อยเห็นด้วยนกน้อยสนับสนุนความคิดของเรซึ่งเรก็ยิ้มให้นกน้อยแล้วพูดขึ้นกับเธอขณะจ้องตาด้วย ถ้าเธอผ่านการคัดเลือกรอบแรกเราสามคนจะได้ไปสิงคโปร์ด้วยกัน ให้นกน้อยไปด้วยเหรอคะนกน้อยตาโต ใช่แล้วเราจะไปด้วยกันเรยิ้มกว้าง สมัครเลยคุณเล็กนกน้อยหันมายุด้วยท่าทางกระตือรือร้น เอออภิตาอึกอัก ใช่สมัครเลยไม่เสียหายเรยุอีก อภิตานิ่งไปขณะเริ่มครุ่นคิดสุดท้ายก็พยักหน้าพร้อมถอนหายใจประกวดก็ประกวดทันใดเสียงเฮก็ดังขึ้นลั่นร้านเรยุให้เธอกรอกใบสมัครจากนั้นก็เริ่มเลือกแบบเสื้อผ้าที่เคยวาดเอาไว้กันจ้าละวันว่าชุดไหนเข้ากับคอนเซปต์ที่ทางกองประกวดตั้งเอาไว้มากที่สุด คุณเรคิดจะทำแบรนด์ติดเสื้อผ้าจริงหรอคะนกน้อยถาม จริงสิหนูเร N O O R A Y ชื่อฉันกับเล็ก หืมคุณเล็กไม่ได้ชื่อหนูนี่นกน้อยงุนงง อ้าวก็ผัวเขาเรียกหนูเล็กฉันก็ใช้คำว่าหนูสิ อ๋ออย่างนี้นี่เอง อภิตาได้แต่ยิ้มและหัวเราะเธอไม่เถียงความคิดของเรว่ายังไงว่าตามกันเพราะว่าเป็นหุ้นส่วนและเพื่อนกันนี่เอง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ